อันยองยอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็วันพุธนะคะ เราก็อยู่กับการอัปเดตนะ ประจำสัปดาห์ของเกม Onmyoji เซิร์ฟ Global นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณ Puripong กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji ไทยแลนด์เองนะ รอบนี้ก็นะคะเป็นกิจกรรมเตรียมตัวสำหรับ SP Kido นะคะ ตัวใหม่อีกแล้วหรอ กิจกรรมรู้สึกว่ามันต่อกันเลยเนาะเราเหมือนได้พักได้แป๊บเดียวเองนะ ตัวใหม่ก็มาอีกแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็ เอาเป็นว่าไม่พูดดีกว่าคิโดนะคะ เสียงลือเสียงเราอ้างก็เยอะอดี <laughs> แล้วก็การกลับมาของยายอินมุที่จะมา หลอกซื้อหลอกขายอีกแล้วนะคะยายแม่ค้าหน้าเลือดนะคะ มาอีกแล้วหรอ รอบนี้มาพร้อมกับ ของนุ้ยนะคะ อุ้ยเขตนุ้ยอะไรเขาเรียกว่า interface ของนุ้ยสวยมากเธอ ฉันจะเปิดนะคะ รอบนี้รอได้เลย แต่คิดว่าน่าจะเปิดวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นไปด้วยกันว่าจะเสียเท่าไหร่ แล้วก็มี skin SP เนาะ skin เปลี่ยนสีของ ซูซาโนะนะคะแล้วก็มีกิจกรรมแมวประมาณนี้มั้งเนาะไม่ค่อยมีอะไรวันนี้นะคะ มาดูดีกว่าเนาะสรุปอัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ 15 มีนานะคะ 2566 เนาะปิดอัปเดตนะคะบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะคะ 1 กิจกรรมเตรียมตัวนะคะสำหรับชิกิยิมิใหม่ SP คิโดมารุนะคะ เริ่มวันที่ 18 นะคะ มีนาถึงวันที่ 22 มีนานะคะ แต่ว่าตัวละคร SP คิโดมารุนั้นจะเข้ามาหลังอัปเดตวันที่ 22 มีนานี้เท่านั้นนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของการทดลองใช้ skill คิโดนะคะ แล้วก็รับยันฟ้านั่นเองนะอย่าเพิ่งใครไปสุ่มกันนะ เพราะว่ามาวันที่ 22 เด้อประมาณนี้นะคะ ส่วนอันที่ 2 ก็จะเป็นล่าสมบัติกับเอ็นมุนะคะ นี่ไงหลอกซื้อหลอกขายอีกแล้ว ยังไม่ขาดเลือด เริ่มวันที่ 15 นะคะ มีนาเนาะถึงวันที่ 22 มีนานะคะ ในช่วงกิจกรรมนะ เราจะได้ไอเทม Cat Voucher นะคะ หาได้จากการทำ แต้มรายวันของ Tell It My Part เนาะแล้วก็ซื้อด้วยหยกแดงนะคะ สุ่มของรางวัลนั่นเอง โดย Cat Voucher เนี่ยจะนำไปล่าสมบัตินะ สุ่มของรางวัลเนาะ โอ้ตามที่นางได้ระบุเอาไว้นะ ก็จะมีเศษ SSR SP แล้วก็มีเศษมาดารุมะดำปับมิตามะ แล้วก็ที่ตีมะ 6 ดาวด้วยนะคะ แล้วก็รอบนี้ก็จะมีความพิเศษก็จะมีกรอบ เฟรมซิลานุยเนาะแล้วก็ skin UI ต่อสู้ดอกไม้นะคะ สวยมากเลยระดา เธอต้องดูนะเรื่องนี้ฉันว่าสวยกว่ายาย หิมะนิดนึงเออหิมะมันคือ skill ทดลองอ่ะ เนี่ยสวยนะดูดี เนี่ยถ้าใครซื้อ skin นางเขียวรอบที่แล้วนะหมายถึงว่ามันจะมีเขตอัญเชิญใช่ไหมนางเขียวกับไอ UI ชิกิน่าชิกิยมินะอุ้ยมันจะเข้ากับ skin นี้มากเลยฉันก็เลยอยากซื้อนะตอนนั้นแต่ก็ ไม่ได้ซื้อดีโอ้ skin นางเขียวอะ <laughs> แต่ว่ารอบนี้ฉันเอาเพชรแดงซื้อได้ไงเราก็พอมีอยู่เหมือนมันจะการันตีประมาณ 10,000 นะคะทุกคน ถ้าดวงซวยนะ 10,000 แต่บางทีก็อาจจะปิดถูกกว่านี้ก็ได้นะคะสำหรับ กิจกรรมของเอ็นมุเนาะเห็นได้ยินมาประมาณนั้นนะคะ3นะคะกิจกรรมวิ่งแข่งมิตามะอิบุกินะคะเริ่มวันที่15ถึงวันที่22เนาะเปิดบ่าย2ถึง11โมงเช้านะคะของอีกวันนะของทุกวันอ๋อ อันนี้คือแข่งกันตีโบมิตามะสินะ โอ้แข่งกับผู้เล่นร่วมกัน4คนนะคะ โอ้แข่งกันตีมิตามะนั่นแหละนะจะมีอันดับนู่นนี่นั่นนะ อุ้ยน่าสนใจนะเนี่ยแล้วก็จะมีดัน เค้กปลานะคะให้เข้าด้วยนะมีของรางวัลตามท้าทายในแต่ละวันด้วยนั่นเองนะคะเรื่องนี้สำหรับกิจกรรมตรงนี้เนาะ ก็เหมือนเคยมาแล้วนะแต่ฉันก็งงกับระบบนี้เหมือนกัน หรือว่าเราควรแข่งบวกหรอแต่ทุกวันนี้เราก็แอบบวกนะ มันจะมีการลดเหรียญ20 ครั้งแรกหรอ 20% ครั้งแรกหรอ น่าสนใจนะทุกคนที่จะสนใจระบบนี้สักหน่อยนะคะ <laughs> แล้วก็มีดันเค้กข้าวนะคะดันนี้เนาะก็ได้ของได้นู่นได้นี่นะคะ ก็ไม่ยากนะคะดันง่ายๆนะคะ4ก็จะเป็นนะคะกิจกรรมนะ อะไรอะราคามิตามะพิเศษเหรอเริ่มวันที่15ถึงวันที่22นะคะ อ๋อซื้อมิตามะในช็อปราคาพิเศษลด 30% นะคะแล้วก็มีโอกาสเกิด super lucky นะ ทางร้านห้ามพลาดด้วยก็ประมาณนั้น โอ้เอาตังเก็บไปตีบวกไหมอ่ะ <laughs> อันนี้ก็ไม่สนใจนะคะ5ก็ตีเขตกบนะคะมาอีกแล้วนะวันที่15มีนาถึงวันที่20มีนานะ ในช่วงเวลากิจกรรมเราสามารถเจอน้องกบในเขตนะคะถ้าเราเอา น้องกบไปตีด้วยก็จะได้เหรียญกิลเพิ่มนั่นเองนะคะ สามารถท้าทายได้4ครั้งหรอต่อวันเองหรอ หรอมี4ทีมหรอ หรือว่าไม่จำกัดปกตินะว่าไม่จำกัดซะอีกนะ ก็นั่นแหละนะคะรางวัลสูงสุดเขต9ก็จะมีเศษน้องกบให้ด้วยนะคะก็มีร้านค้ากบเหมือนเดิมเนาะให้แลก นู่นแลกนี่นะคะก็เหรียญกบสามารถทบไว้กับร้านค้ารอบหน้าได้นั่นเองนะ ถ้าใครไม่ใช้รอบนี้ก็รอบหน้าก็ออมๆไว้ก็ได้นะ ส่วน6ก็จะเป็นอัปเดต skin SP ในศาลซุซาโนะนะคะแลกซื้อได้ในวันที่18นะตอนเที่ยงนะถึงวันที่2เมษายนนะ ในราคาบัตร40 skin SP นะคะ ประมาณนี้นะบัตรเขาเรียก skin ยอมสี SP นะในศาลวันที่18เนาะ ก็แค่นี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะประมาณนี้สำหรับวันพุธนี้นะคะก็ เป็นกิจกรรมเตรียมตัวนะสำหรับคิโดแล้วก็มียายแม่ค้าหน้าเลือดมาขายแค่นั้นนะคะที่เหลือก็กิจกรรมตีบวกแข่งมิตามาแล้วก็อะไรเริ่มๆนะนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าเตรียมพร้อมสำหรับศึกอยากวันที่22อาทิตย์หน้าปะอาทิตย์หน้า22ใช่ไหม ตัวใหม่ก็มาแล้วนะคะเรทคิโดเราน่าจะเปิดสัก60มั้งอาจจะไม่ได้ทุ่มขนาดนั้นเนาะมันนางเป็นตัว SP ด้วยนะคะแล้วก็ สีก็แบบไม่ค่อยจะเท่าไหร่ด้วยนะคะไม่รู้จะมาลงไหน แต่ก็รอดูวันใกล้อีกทีละกันนะเรื่องนี้นะทุกคน <laughs> อ่ะก็ขอบคุณนะคะคุณ Puripong อีกเช่นเคยนะคะสำหรับการแปลภาษาไทยให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji นะคะเนาะสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน